Dell Latitude สามห้าสี่ศูนย์ Gen ใหม่ให้ Spec อะไรมาบ้าง ไปชมกันครับ นี่นะครับผมอุปกรณ์ในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวเครื่อง Dell Latitude สามห้าสี่ศูนย์ นะครับผมถัดมานะครับก็จะมีตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟนะครับผมตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์ขนาด หกสิบห้า วัตต์นะครับผมซึ่งตัวพอร์ตตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสาย power cord นะครับผมตรงนี้ให้มาหนึ่งเส้นนะครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับตรงนี้เป็นตัวคู่มือนะครับผมอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาดู Spec เครื่องกันก่อนนะครับผมตัวนี้ ซี พี ยู ที่ให้มาเนี่ยเป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับรหัส หนึ่งสามสามห้า ยู นะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยรองรับ ซี พี ยู นะครับตั้งแต่ Celeron จนถึง Core ไอ เจ็ด กันเลยนะครับผมในส่วนของ แรม ครับตัวนี้ให้มาเป็น ดี ดี อาร์ สี่ ขนาด สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย โดยในส่วนของ แรม เนี่ยตัวนี้อัพได้ถึง หกสิบสี่ กิกนะครับกราฟิกการ์ดจะเป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี นะครับผมในส่วนของ Storage ตัวนี้เป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับผมการเชื่อมต่อไร้สายก็มีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หก อี บวกกับบลูทูธ ห้าจุดสาม อันนี้คือ Spec ของตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของด้านบนกันก่อนนะครับผมก็คือในส่วนของหน้าจอนะครับผมอ่ะบนสุดเลยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมีตัวกล้องเว็บแคมมาให้นะครับผมซึ่งกล้องเนี่ยจะเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับผมแล้วก็มีตัวปิดเปิดกล้องได้ด้วยนะป้องกันการโดนแฮ็กนะครับผมพร้อมทั้งมีไมค์มาให้สองตัวนะครับผมตรงนี้นะไมค์มีมาให้สองตัวนะครับผมอันนี้ในส่วนของกล้อง ในส่วนของหน้าจอนะครับผมตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับผมหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Anti Glare นะครับผมแล้วก็ความสว่างของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิตนะครับผมอันนี้คือ Spec ของหน้าจอนะครับในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ทัชสกรีนนะครับซึ่งเครื่องรุ่นนี้เนี่ยขนาดเนี่ยมันคือ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผมอ่ะให้ดูอย่างนี้เต็มๆเลยดังนั้นเนี่ยคีย์บอร์ดก็คือจะเป็น full size นะครับผมมีในส่วนของตัว numpad มาให้ด้วยนะครับนะครับผมตรงนี้ใช้งานสะดวกนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องการใช้ในส่วนของ numpad เนี่ยตรงนี้สบายเลยคุณไม่ต้องหาตัวอุปกรณ์เสริมมาเพราะมันอยู่บนตัว notebook มาแล้วนะครับผมใช้งานกันแบบง่ายๆนะครับผมอ่ะ touchpad นี้ก็ใหญ่นะแต่จะค่อนมาทางฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับผมอันนี้แล้วก็มาดูในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อกันนะครับผมอ่ะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับ มาดูฝั่งซ้ายนะครับผมก็คือฝั่งนี้ของตัวเครื่องนะครับผมอ่ะพอร์ตแรกตำแหน่งแรกนะครับผมก็คือตรงนี้จะมีตัว Audio Jack นะครับผมเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับผมถัดมาตัวนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับผม Gen สอง เป็นแบบ Type C นะครับผมถัดมานะครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง อันนี้เป็นแบบ Type A นะครับผมแล้วก็พอถัดมาตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับและจุดสุดท้ายตรงนี้เป็นตัว power connector นะครับสำหรับให้คุณเสียบอะแดปเตอร์เพื่อจ่ายไฟให้ตัวเครื่องนะครับผม มาดูฝั่งขวาของตัวเครื่องกันนะครับผมก็คือฝั่งนี้เลยนะครับผมอ่ะจุดแรกเลยตรงนี้ให้ ยู เอส บี แบบ Type A มาสองพอร์ตนะครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับผมตรงนี้สองพอร์ตนะแล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ตรงนี้เป็น Gigabit LAN นะครับจุดสุดท้ายนี้ Wedge Shape Lock นะครับเอาไว้ให้คุณเนี่ยล็อกตัวเอาสายมาคล้องนะครับผมมาล็อกตรงนี้คุณจะไปล็อกกับโต๊ะกับเสาเนี่ยได้หมดนะป้องกันการถูกขโมยนะครับผมอันนี้รายละเอียดฝั่งขวาของตัวเครื่องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านใต้ตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับผม มาดูด้านใต้ตัวเครื่องกันต่อนะครับผมนี่เลยนะครับผมอ่ะมาดูจุดแรกกันก่อนนะครับผมก็คือบริเวณตรงนี้ที่คุณเห็นเป็นรูๆเนี่ยตรงนี้นะถ้าคุณวางเป็นแนวนอนเวลาใช้งานแบบนี้มันก็คือจะค่อนมาอยู่ด้านหน้านะครับผมซึ่งมันคือลำโพงของตัวเครื่องนะครับผมสองฝั่งนะครับค่อนลงมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของฐานยางนะครับผมซึ่งฐานยางเนี่ยมีสามจุดนะครับก็คือตรงนี้หนึ่งนะครับนี่อีกหนึ่งและจุดสุดท้ายคืออันนี้เลยทั้งเส้นเลยนี่เลยนะครับตรงนี้เป็นฐานยางนะครับผมเอาไว้วางรองเครื่องนะครับผมและบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับผมซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยขนาดสามเซลล์นะครับผมห้าสิบสี่วัตต์อาวนะครับผมอันนี้คือ Spec ของตัวแบตเตอรี่นะครับถัดลงมาที่คุณเห็นเป็นรูๆเนี่ยตรงนี้เป็นตัวรูระบายความร้อนของตัวเครื่องนะครับผมซึ่งมันจะดูดลมนะครับผมและเป่าออกด้านหลังอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ด้านหลังที่คุณดูเนี่ยนี่ตรงนี้มีรูๆอยู่ตรงนี้ นะครับผมอ่ะระบายความร้อนของตัวเครื่องออกนะครับผมอ่ะ แล้วก็ จุดถัดมานะครับก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว Service Tag นะครับเอาไว้เช็คประกันแจ้ง on-site นะครับผมหรือเช็คตัว status ของเครื่องว่าตอนนี้ประกันเหลือเท่าไหร่หรือแจ้ง on-site แล้วงานวิ่งถึง step ไหนนะครับผมตรงนี้ Service Tag จุดสุดท้ายนี่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว Sticker Windows บ่งบอกได้เลยตัวนี้มี license Windows ออกมาจากโรงงานนะครับผมเป็นลิขสิทธิ์แท้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมอันนี้คือรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ เรามาดูในส่วนของขนาดและน้ำหนักกันนะครับผมเครื่องรุ่นนี้ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับผมขนาดนี้ตามนี้เลยนะครับผม และน้ำหนักนะครับตัวนี้หนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก กิโลกรัมนะครับผมมาพร้อมกับประกันถึงสามปีเต็มเลยนะครับผมแถม onsite ถึงที่ให้ด้วยนะครับผมนะถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อตามช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ